So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could.
นี่มีคนขอถ่ายรูป เราจะต้องไม่ตกเทรนค่ะ วันนี้เราจะมา มาทำอะไรปูเราจะมาถอย iPhone ใหม่นะ เราจะต้องไม่ตกเทรนค่ะเราเป็นสาวก iPhone นะคะ
นี่นะ
นี่สองคนนี้ก็มา ปะ คือตอนนี้ เป็นพวกประเภทว่า จะซื้อก็ไม่รู้ว่าช็อปเขาอยู่ไหนนะคะจะซื้อก็ไม่รู้ว่าช็อปเขาจะอยู่ไหน
ทำไมเราไม่เดินมาเขาขึ้นเราไปเดินของเขาลงได้ยังไง
เขาให้ขึ้นก็ได้ลงก็ได้ บ่นจริงๆเลย ซื้อของอยู่พารากอน ยังค่ะ ยังค่ะ ยังหาไม่เจอค่ะช็อปอยู่ไหนคะ ไม่ทำการบ้านเลยนะคะจะซื้อของหาช็อปไม่เจอค่ะ นี่ค่ะเธอมากับนาฬิกาใหม่ของเธอนะคะไหนๆก็ถอยซีรีส์ใหม่แล้วต้องถอยโทรศัพท์ใหม่ด้วย
เอ้ยสีแดงเหมือนกันเลยดูออนเลยเห็นนะ
เฮ้ยนี่มันนาฬิกาคู่หรือเปล่า เออสีเดียวกันเลยป่ะ ปูปูของเราสีเดียวกันปะ
ใช่เราสีเดียวกั้นแต่ของเขาใหญ่กว่า
เฮ เราก็คู่นะคะ ของเขาก็ยายเอาเหรอเขาหน้าจอเล็กเหรอ
ใช่
พี่นาล่ะสีอะไร
จบแล้ว
ไม่ได้
พี่นาสีอะไร
ภายลายทหาร
เอ้ย เขาบอกอยู่หน้าห้างนะ
เขาให้ไปด้านหน้านี่ มาหลังสุดห้างเลย
ไม่แล้วไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไรนะคะไม่ถามใครค่ะจนถึงขนาดคนที่เดินสวนเขาได้ยินเถียงกันค่ะเขามาสะกิดว่าจะไปไหนกันคะเออเมื่อกี้นี้เขามาถาม พอบอกเขาว่าจะไปช็อป iPhone ค่ะเขาบอกว่าพี่เข้าไปในนู่นเลยค่ะเซ็นทรัลแล้วก็เดินออกไปข้างล่างค่ะ
ต้องจอดรถอยู่หน้าเซ็นทรัล
นี่ นี่แหละบ้านนอกไม่เคยมาเดินห้างอ่ะ
มันใหญ่โพดเลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่โพด
<laughs>
เทเทว่าเทวา เทวะ
ถูกหรือยังคะคุณยายมาถูกหรือยังคะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว มาแล้วค่ะ คน คนแก่ก็จะลงบันไดช้านะคะแก๊งนี้ มาแล้วค่ะ เฮ้ย
อุ้ยเราต้องใส่แมสนะ
สาวก
คนเยอะ
อยู่ในนี้ ใส่แมสปูพี่ปูบอกให้ใส่แมสเดี๋ยววิลาใส่แมสก่อนนะคะตอนนี้วิลาไม่ได้ใส่แมส
เออ เฮ้ยผิดทางปะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ใน เออเป็นไงใส่ไหมตอนนี้เราอยู่ใน iPhone Shop นะคะดูค่ะ
คนเต็มเลย
คนเยอะมากค่ะ เขามารอคิวรับของนะคะดูข้างนอกนะคะ เพราะว่า Social Distance นะคะจะไม่ได้ให้เข้ามาครบทุกคนดู พี่ปูได้โทรศัพท์ยังคะ
ได้แล้วได้แล้วอยู่นี่
ไม่เสียแรงจองไว้นะคะ
อุ้ยผิดอัน
เร็วเลย
ไหนเนาะ
นี่นาฬิกาพี่ปูกับนาฬิกาพี่กิฟก็เหมือนกันนะจ๊ะ
นี่ แล้วก็เลือกเลือกสีเดียวกันกับนาฬิกาเลยแหละ
จองสีอะไรไว้คะ
สีน้ำเงิน
นี่ไป เราสาวก iPhone ตัวตัวจริงค่ะ อันนี้ อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหม
อือฮะใช่
แบบของเราใช่ไหมนี่ไงเหมือนของเราเลย อุ้ยสายสวยเรามาดูสายกันนะคะ
สีน้ำเงินแล้วว่า
ไปช้อปปิ้งต่อค่ะ
เออ
ยายจองสีอะไรคะ
ยายจองสีอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกสีอะไรสีใหม่อะเอาเอาสี
เงินเงิน
<laughs>
สีเงินเงินอ่ะสีเงินเงินอ่ะ
มันเนื้อนตรงไหนเนี่ยมันน้ำตาลไม่ใช่หรอ
ไม่กาไฟกาไฟ
เออกาไฟโอ้โห นึกตั้งนาน
นึกตั้งนานนึกไม่ออก
ความจำไม่ดีก็เงี้ยคนแก่เออ
แก่แล้ว
อ่า นอกจากจะมาถอย iPhone แล้วนะคะ ถ่ายได้เลยค่ะนานๆเจอค่ะพี่นี่น่ารักมาก
อุ้ยสวยมากเลยปากแดงมากเลยใช่
<laughs>
ปากแดงมากเลย
อ๋ออุ้ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็ดังอยู่นะถ่ายตัวเองสักหน่อยเออ นี่ไงยืนเก้อตั้งนานกลัวเขาจะไม่ขอ
โอเคค่ะ
มาค่ะ โอเคค่ะ ยังฮอตอยู่นะคะยังฮอตอยู่ค่ะ โอ้โหมาอีกแล้วค่ะ น่ารักมาก นี่แหละยืนตรงนี้แหละ ถ่ายได้ค่ะ เรตติ้งดี ยังขายดีอย่างต่อเนื่องค่ะ
พี่ได้เรียกคนเข้าร้านได้พี่ช่วยเชียร์แขกเลยนะยืน
<laughs> อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะสำหรับ iPhone สิบสอง นะคะบอกเลยว่าออกวันแรกนะจ๊ะแล้วก็ จองคิวแรก
จอง ใช่จองยากมากกว่าจะได้เครื่องแล้วก็วันเนี้ย
<laughs> แล้วก็ได้มาแล้ว
คนที่มาที่ iStudio อ่ะคนที่มาที่ Apple อ่ะ walk in ยากมากเข้าไม่ได้นะคะต้องจองคิวเข้ามา
ไม่มี อืมแต่ว่าตอนนี้ก็ได้แล้วแต่หิวค่ะเราเราหาโดนัทกินกันดีกว่า แล้วที่ที่สำคัญคือเดี๋ยวมีคนเห็นว่ามาเดินเซ็นทรัลเวิลด์แล้วถามว่าไม่ซ้อมนี่จะรีบกลับไปซ้อมต่อนะจ๊ะบอกเลย ไหนไหนไหนของเธอสีอะไร
ฉันสี
ของของชั้นสี นี่ของเขาสีนี้
ฉันสีกาฟิลกาอะไรวะ
ขอเถอะนะ ขอแบบให้รางวัลชีวิตตัวเองหน่อยนะ เพราะว่าวิลาจะต้อง
มันต้อง มันต้อง in trend นิดนึงอะนะ
เพราะว่ารุ่นนี้เขาบอกว่ากล้องดีมาก วิลาจะต้องเอามาถ่ายวิลาพาทัวร์ให้ทุกคนดูนะจ๊ะ
เออต้องดีมากจริงต้องดีมากจริงต้องดีมากจริง
อืม แล้วเดี๋ยวเราติดตามนะจ๊ะว่ากล้องใหม่ iPhone สิบสอง จะเป็นยังไงในวิดีโอ เดี๋ยวเราสองคนขอไปหาของกินกันนะ เพราะเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อจ้า
เร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
ไป ระหว่างไปซ้อมนะคะ
อ่า
เราก็แวะซื้ออาหารทานก่อนซ้อมนะคะ นี่ค่ะแล้ว
นี่เธอไปไหนเขา
แล้วก็ไม่ต้องเห่อเออไม่ต้องเห่อกันไม่ค่อยเห่อเลยนะคะวิลา เลือกสีเดียวกับนาฬิกาของวิลาของเธอสีอะไร
ว้า ย
มันมันไม่เห็นสีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเคสชาแนลสีแดงมาอ่ะ
อ๋อ นี่นะคะ วิลาใจสีนี้นะ
อ้าวถือไก่ก่อนเร็วๆ
ตื่นเต้นอะ ถอยคนแรกเลยค่ะอ่ะแค่นี้ก่อนก็ได้
พอวาง
ถึงสนามแล้ว
calendar calendar พี่ก็ไม่ได้เพิ่มนะ
เตรียมซ้อม ห้าโมงอีกครึ่งชั่วโมงซ้อม
สวัสดีครับ
ลองชุดกันอยู่